Hi everybody สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคนไทยทั่วโลกนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนทุกเชื้อชาติทุกสัญชาตินะคะ ที่พูดแล้วก็ฟังภาษาไทยได้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่องเล็กๆ ช่องหนึ่งนะคะ ชื่อช่องว่าช่องเกกะนิวส์นะคะ วันนี้เกกะได้นำเรื่องราวความคืบหน้าในคดีของน้องแตงโมมาเล่าสู่กันฟังต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณอัจฉริยะได้พาคุณแม่ของน้องแตงโมนะคะ ไปให้ปากคำกับตำรวจไซเบอร์นะคะ ในกรณีที่คุณแม่ได้มอบโทรศัพท์มือถือนั้น ไปให้กับบังแจ็คที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คุณแม่ได้ถูกสอบประมาณ 30 ประเด็นนะคะ ใช้เวลาราว 3 ชั่วโมงนะคะ แม่อ้างว่าอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับคดีของน้องว่าน้องเสียชีวิตอย่างไรนะคะ จึงเอาโทรศัพท์นั้นให้กับบังแจ็คไปเพื่อกู้ข้อมูลคืนมานะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอให้โทรศัพท์นั้นส่งกลับมาทางเมืองไทยก่อนนะคะ คุณแม่เอาโทรศัพท์ของแม่นะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ได้เอาโทรศัพท์ของคุณแม่ให้ตำรวจไซเบอร์ไป เพื่อไปอัปโหลดข้อมูลเก็บไว้ว่าคุณแม่ได้คุยอะไรกับใครบ้างนะคะ คุณแม่มีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะคะ ติดต่ออะไรกับใครบ้างนะคะ เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจของคุณแม่นะคะ แล้วก็ยังมีการกล่าวอ้างถึงเรื่องว่ามีการโอนเงิน 300,000 จริงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโอนแล้วก็โอนให้กับใคร ใครเป็นผู้รับเงินนะคะ แต่แม่ยืนยันว่าถ้าได้รับโทรศัพท์จากบังแจ็คแล้ว ก็จะรีบเอาให้กับตำรวจไซเบอร์ก็จะรีบเอาให้กับตำรวจไซเบอร์ทันทีค่ะ ทางพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะคะ ก็บอกว่าวันนี้คุณแม่ตอบเคลียร์มากนะคะ ทั้ง 30 ประเด็น ส่วนจะเข้าข่ายความผิดหรือไม่นั้นก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนของบังแจ็คนั้นก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าเข้าข่ายความผิดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการต้องรอให้โทรศัพท์นั้นกลับมาก่อนนะคะ แล้วก็เคลียร์ให้บังแจ็คเลิกลงรูปของน้องแตงโม แล้วก็เลิกนำรูปของผู้เสียชีวิตนะคะ ไปหาความนิยมให้กับตัวเองนะคะ ส่วนเรื่องเงิน 300,000 นะคะ ที่ว่ามีการโอนมาให้ทางฝั่งเมืองไทยนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบนะคะ กรณีที่การกล่าวอ้างว่ามีการรับเงิน 300,000 ยืนยันว่ามีการพูดเรื่องเงินกันจริงนะคะ แต่ไม่ใช่การขายโทรศัพท์ และก็ไม่เกี่ยวกับคดีนี้นะคะ เป็นเพียงการพูดคุยกันถึงตัวเงิน 300,000 แล้วก็สลิปเงินที่คุณแม่ได้เห็นนะคะ ที่ทางบังแจ๊คเอาให้ดูนะคะ ในช่วงก่อนที่แม่จะส่งโทรศัพท์ไปนะคะ และยังไม่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้รับเงิน และใครเป็นผู้โอนเงินให้นะคะ แล้วก็เหตุผลที่โอนเงินคืออะไรนะคะกำลังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบอยู่นะคะ มันเป็นลักษณะการโอนเงินนะคะ เงิน 300,000 มันเป็นการลักษณะการโอนเงินผ่านทาง Western Union นะคะ ว่าได้โอนเงินให้กับพยานคนหนึ่งบนเรือนะคะ เพื่อให้เขาเล่าความจริง ให้ฟังนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบนเรือนะคะ จะจริงเท็จยังไงอะไรก็กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ พวกเราจำได้ไหมคะว่าครั้งหนึ่ง บังแจ๊คได้ออกมาพูดว่าเคยติดต่อมาหาคุณคูเลอร์น้ำนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็ด้วยความสงสารก็เลยส่งเงินมาให้ทางคูเลอร์น้ำ 300,000 บาท เพื่อให้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้จ่ายในการต่อสู้คดี จ่ายค่าทนายความอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกับประเด็นนี้หรือเปล่า ประเด็นที่ว่า ส่งเงิน 300,000 มา เพื่อให้คนบนเรือนั้นคนหนึ่งพูดความจริงออกมานะคะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องเดียวกับที่บังแจ๊คอ้างว่าโอนเงิน 300,000 มาให้กับคุณคูเลอร์น้ำตั้งแต่ครั้งแรกนั้นหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอการตรวจพิสูจน์ตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ต่อไปนะคะ เรื่องที่คุณแม่บอกว่า ส่งโทรศัพท์ไปให้บังแจ๊คนั้น จุดประสงค์จริงๆก็คือนะคะ คุณแม่มีความตั้งใจที่จะต้องการกู้ข้อมูลในโทรศัพท์นั้นกลับคืนมา แม่อยากรู้ว่าลูกเสียชีวิตเพราะอะไร และแม่ก็เพิ่งรู้ว่าเมืองไทยก็สามารถกู้ข้อมูลคืนได้นะคะ แม่บอกว่าเพิ่งรู้วันนี้เอง แม่ไม่เคยรู้มาก่อน แม่พยายามที่จะหาทุกหนทางที่จะกู้ข้อมูลนี้คืนมา แม่พยายามอย่างเต็มที่ แต่ไม่มีใครช่วยแม่ ทนายก็ไม่ช่วยแม่เลยนะคะ แม่ไม่ได้สนใจ เกี่ยวกับเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรของบังแจ๊คหรอกเพราะแม่บอกว่าทุกคนก็มีเบื้องหลังเหมือนกันหมดทุกคนนะคะ แม่บอกว่าได้คุยกับบังแจ๊คแล้วนะคะ เรื่องโทรศัพท์ให้ส่งกลับคืนมา แม่บอกบังแจ๊คไปเมื่อ3 วันก่อนนะคะ ก็คาดว่าถ้าบังแจ๊คส่งมาก็คงอีกไม่นานก็คงจะถึงเมืองไทยนะคะ
ไม่ใช่เงินให้คุณแม่เอาว่าเงินให้พยานดีกว่า
ไม่ใช่ให้คุณแม่
เงินให้กับคนบางคนอ่ะเอางี้ว่า
ให้เงิน คนที่ไปเล่าให้ฟังอ่ะ ว่าในเรือเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งเรากำลังตรวจสอบอยู่ว่าจริงหรือไม่จริง
เพื่อจะล้วงข้อมูลในเรือไง
นะครับ คือตัวเลขอ่ะ300,000
300,000
แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงไม่จริง กำลังให้ทางสทเขาตรวจ เขาอ้าง ว่าโอนเข้ามาทางยูเนียนคือไม่เราเห็นใบนี้ไง
มีเอกสาร
แล้วเรา ทางคุณแม่ก็เลยหลงเชื่อไง ว่าเขาได้คุยกับคนนี้แล้วรับสารภาพแล้วเขาก็เลยคุณแม่ก็เลยคิดว่าเขาสามารถกู้ได้จริงก็เลยให้เอามือถือให้เขาไปแค่นั้นเองประเด็น ก็วันนี้ก็ ผมก็ให้คุณแม่แสดงความบริสุทธิ์ใจนะ ก็คือเอามือถือเนี่ยของคุณแม่เนี่ยให้ทาง ไซเบอร์เลย
คุณแม่ได้ไปที่ Apple ไทยแล้ว จนปัญญาที่จะเข้าถึง นะคะคุณแม่ไม่รู้จักไซเบอร์ที่นี่ที่เมืองไทย
คือ
ขณะนั้นเนี่ย
เรียนที่อย่างนี้ก่อนนะครับว่า
จิตใจมันรุ่มร้อนละ มันรุ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆอยากรู้ว่าลูกตายเพราะเหตุใดใครทำ นี่คือสิ่งที่คุณแม่ตั้งใจต้องรู้ให้ได้ก็ต้องเอาไปกู้ข้อมูลมาถูกไหม เนี่ยคิดแค่นี้
ตอนนี้เรารู้สึก ไม่น่าให้ไปเลยไหม
ไม่ดีแล้วที่ให้ได้ข้อมูลเนี่ยได้รู้จากบังแจ๊คเนี่ยเยอะมาก
หลังจากนี้อีกนะคะ อีกประมาณ 10 วันนะคะ คุณอัจฉริยะจะมีการเปิดหลักฐานให้สื่อมวลชนดูนะคะ ว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับใครนะคะ แต่ต้อง ให้ไปฟ้องศาลเสียก่อนนะคะ แล้วค่อยจะมาเปิดให้สื่อมวลชนดูนะคะ ซึ่งตอนนี้ทำหลักฐานทำเอกสารสมบูรณ์แล้วนะคะ เหลือเพียงหลักฐานไม่เกิน2ชิ้นที่จะดำเนินการเพิ่มเติมเท่านั้น และให้แม่ตรวจสอบก่อนที่จะนำไปฟ้องตรงต่อศาลนะคะ ส่วนบังแจ๊คนั้นยังไม่ได้ส่งหลักฐานอะไรมาให้กับสสเต้ทั้งสิ้นนะคะ และหลักฐานของพี่อัจฉริยะบอกว่าหลักฐานของตัวเองนั้นเป็นของจริงนะคะ มีวันและเวลา มีภาพวงจรปิดชัดเจน มี GPS รับรองสถานที่นะคะ ตรงกับจุดเกิดเหตุและรับรองได้นะคะ เป็นหลักฐานจริงแน่นอนนะคะ และพี่อาจยืนยันว่าจะไม่ใช่หลักฐานของบังแจ็คเด็ดขาด เพราะว่าบังแจ็คนั้นนะคะ เป็นคนที่ลักษณะเหมือนเป็น คนที่ไว้ใจไม่ได้อะไรทำนองนั้นค่ะ
มีการกินเหล้าว่าไม่ใช่ตัวบังแจ็คเนี่ยอัจฉริยะจะไม่มีทางเข้ามาในคดีนี้ได้หรอกคนแม่ จะไปแจ้งความอัจฉริยะอยู่แล้วแต่ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปคุยกับคนแม่เกือบ3 เดือนคุยกับคนแม่ แล้วให้คนแม่สบายใจได้ว่าไว้ใจทางโสโสเต้แต่ผมมาคุยกับโสโสเต้ไว้แล้วว่าเอาอัจฉริยะเนี่ยเข้ามาเฉพาะเรื่องการหลักฐานที่มันมีอยู่ แต่เขาไปคุยอะไรกันมาอะไรยังไงผมไม่รู้แต่ถ้าอัจฉริยะยังไม่หยุดพูดเรื่องไอ้จาพูดจามาหมาเนี่ย เดี๋ยวเห็นดีแน่แล้วเรื่องอัจฉริยะที่จะไปตกทรัพย์เขาเนี่ยจะไปรับเงินเนี่ยที่มันมุ่งไปที่แซนคนเดียวเนี่ยบนเรือคนเดียวเนี่ยเพราะมันอยากได้เงินอยากให้พวกนั้นมาเคลียร์กับมันแต่กูไม่เห็นด้วยกูไม่เอาด้วยกูมีคลิปเสียงอยู่ในเครื่องแต่กูยังไม่ได้เปิดเผยแต่วันไหนที่กูจำเป็นแล้วอ่ะกูสุดทางแล้วนะจำเป็นแล้วนะ แล้วเห็นพิรุธในตัวมันเนี่ยไอ้อัจฉริยะเนี่ยกูเปิดแน่นอนว่า
ส่วนบังแจ๊คนะคะเขาก็บอกว่าเขามีคลิปที่คุณอัจฉริยะนะคะอยากจะได้เงินจากคุณทราย ต้องการตบทรัพย์จากคุณทรายนะคะที่เป็นคนที่มีเงินมากที่สุด ในจำนวนทุกคนบนเรือนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอัจฉริยะไม่หยุดพูดหมาๆแบบนี้นะคะเขาใช้คำพูดอย่างรุนแรงเหมือนกันนะคะเขาใช้คำพูดว่าหมาๆพูด ถ้าคุณอัจฉริยะไม่หยุดพูดหมาๆแบบนี้ถ้าเขาเหลืออดเมื่อไหร่เขาจะเอามาเปิด ให้รู้ว่าคุณอัจฉริยะนั้นวางแผนที่จะตบทรัพย์จากคุณทราย หนึ่งในผู้ต้องหาบนเรือที่มี เงินมากกว่าคนอื่นนะคะที่มีเงินมากมายมหาศาลเป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้นะคะเป็นอภิมหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้นะคะ คุณอัดนั้นพยายามที่จะตบทรัพย์จากเขานะคะ ถ้าหากบังแจ๊คเหลืออดเหลือทนเมื่อไหร่ก็จะเอาคลิปนี้ออกมาเปิดให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณอัดนั้น คุยอะไร วางแผนอะไรกันที่จะตบทรัพย์แล้วก็ เพื่อที่จะให้คุณทรายนั้นเข้ามาพูดคุยตกลงกันแล้วก็มีมอบเงินมอบทองอะไรให้กันแล้วก็จะได้เลิกลากันในคดีนี้อะไรทำนองนั้นค่ะที่ ก็ไม่แน่ ว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จยังไงนะคะเขาบอกว่าถ้าพี่อัดไม่หยุดคล้ายๆกับว่าไม่หยุดตอบว่าเขาว่าเป็นคนเชื่อไม่ได้เป็นคนมิจฉาชีพเป็นคน18มงกุฎอะไรพวกนี้ถ้าเขาบอกว่าถ้าเขาเหลืออดเมื่อไหร่ถ้ายังพูดไม่หยุดเขาจะเอาคลิปนี้มาเปิดนะคะ แล้วบังแจ๊คเขาก็บอกว่าเขามีรูปภาพมากมายนะคะทั้งภาพนิ่งแล้ว ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะมีกลุ่มผู้ต้องหานั้นน่ะดื่มกินเหล้ากัน บ้างอะไรนะคะมีหลายภาพหลายคลิปนะคะแล้วก็มีการลบภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวออกไปเยอะมากนะคะ ส่วนเรื่อง รหัสเข้าโทรศัพท์ของแตงโมนั้น บังแจ๊คบอกว่าคุณคูเลอร์น้ำเขาเองก็รู้ดีเพราะว่ามันเป็นรหัสเดียวกันกับที่เป็นรหัสเข้าบ้านของ น้องแตงโมนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขามีภาพนะคะมีภาพที่เกี่ยวกับการจับกลุ่มการเสพยาเสพติดประเภทยาเค เห็ดขี้เมาแล้วก็กัญชานะคะส่วนภาพที่ไม่เกี่ยวกับคดีเขาจะไม่นำมาเผยแพร่นะคะตอนนี้เขาบอกว่าเขากู้ภาพคืนได้แล้ว 40,000 กว่าภาพนะคะเหลืออีก 5,000 กว่าภาพนะคะขอเวลาอีกแค่วันสองวันเขาคาดว่าน่าจะกู้ให้หมดนะคะกู้ให้เสร็จนะคะ ถ้าภาพไหนที่เกี่ยวข้องกับคดีเขาก็จะส่งให้แม่แล้วก็สสเต้ต่อไปนะคะ ก็ยังงงนะเขาบอกว่าที่เขาบอกว่าเขาเห็นภาพ ที่ มีการจับกลุ่มกันนะคะ เสพยาเคเห็ดขี้เมาและกัญชาเขารู้ได้ยังไง ว่านั่นคือยาเคแล้วก็เห็ดขี้เมากัญชาอะไรเงี้ยแสดงว่าเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันนะคะแล้วเขาดูจากอะไรมันเห็นภาพหรือว่าคลิปมันเห็นชัดขนาดนั้นเลยค่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ส่วนทางด้านคุณธนกฤษวงศ์สุวรรณนะคะเจ้าของอู่เรือ NBC นะคะเขาบอกว่าถ้าหากพี่อาจฟ้องเขามานะคะเขาก็จะฟ้องกลับทันที เพราะว่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนล้างเลือด บนเรือลำนั้นบนเรือสปีดโบ๊ทนะคะที่พี่อาจบอกว่า พบว่ามีคราบเลือดบนเรือสปีดโบ๊ทนะคะแล้วก็ พี่อาจบอกว่ามีการล้างเรือ ทำลายหลักฐานนะคะ ทางคุณธนกิจเจ้าของอู่เรือเขาก็บอกว่าเรือจอดอยู่ที่อู่เขาไม่มีใครไปล้างแล้วเขาก็ไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรกับเรือทั้งนั้นถ้าหากมีเลือดจริงตำรวจเขาก็ต้องตรวจเจอสิเขาใช้เครื่องตรวจ เจอเขาก็ต้องตรวจเจอสิไอ้นี่มันไม่มีเลือดแล้วมาหาว่ามีเลือดถ้าเกิดมาฟ้องว่าเขาล้างเลือดทำความสะอาดชำระล้างทำลายหลักฐานเขาก็จะฟ้องกลับทันทีนะคะแต่ เรา จำที่คุณหญิงหมอพรทิพย์พูดได้ไหมคะว่าการที่จะตรวจหาเลือดนะคะไม่ว่าเลือดเนี่ย ถ้าเกิดมันมีเลือดอยู่จริงไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตรวจได้นะคะแล้วก็การตรวจด้วยแสง ลูมินอลนะคะซึ่ง อาจจะทำให้เจอว่ามีคราบเลือดอยู่ตรงไหนตรงไหนแต่ว่าการตรวจด้วยแสงลูมินอลนั้นต้องใช้ความมืด คือมืดสนิท 100% เลยนะคะก็ เรือลำใหญ่ขนาดนั้นการที่จะหาบริเวณที่มืดสนิทที่เพื่อที่จะใช้ลำแสง ลูมินอลนั้นตรวจหาเข้าไปนั้น มัน ก็ยากอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าไม่ 100% มืดไม่ 100% มันก็ไม่สามารถตรวจหาคราบเลือดได้ถึงแม้เลือดจะมีอยู่ณตรงนั้นแต่ว่าถ้าความมืดมืดไม่พอมันจะทำให้มองไม่เห็นคราบเลือดนะคะพวกเราจำได้ไหมที่มีการตรวจครั้งแรกที่ตำรวจเขาก็บอกว่าก็ตรวจแล้วไง การตรวจแล้วตรวจก็จริงแต่ตรวจเวลากลางวัน การตรวจเวลากลางวันความมืดมันจะมืดพอไหมเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าตรวจแล้วไงตรวจแล้วไงแต่การตรวจกลางวันนั้นจะเชื่อถือได้หรือไม่ยังไงนะคะแต่ทางพี่อาจบอกว่ามันมีเลือดจริงๆนะคะมีเลือดจริงๆแล้วเขาก็ร้องขอให้มีการตรวจ นะคะเขาได้ยื่นร้องขอให้มีการตรวจคราบเลือด บนเรือสปีดโบ๊ทลำนี้อีกครั้งแล้วนะคะไม่ทราบว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่ทางเจ้าของอู่เรือเขายืนยันว่าถ้าพี่อาจฟ้องเขาเขาจะฟ้องกลับทันทีนะคะเขาปฏิเสธทุกอย่างว่าเขาไม่ได้ล้างเลือดไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ไม่กังวลครับถ้าเกิดนายมงคลกิจไปแจ้งปุ๊บผมก็จะไปแจ้งที่สน.บางเขนผมประสานงานไปเรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นการแจ้งความเท็จเพราะเจ้าพนักงานเนี่ยคณะกรรมการบรรยาทนายความเป็นเจ้าพนักงาน แล้วผมก็จะไปร้องจริยธรรมเพิ่มว่าเนี่ยมากลั่นแกล้งประชาชนอีกเพราะฉะนั้นรับรองไม่ต้องห่วงนายมงคลกิจกับผมเนี่ยไม่ได้พักแน่นอนรับรองนะดำเนินคดีสวนกลับทุกคดี จนกว่านายมงคลกิจจะพ้นจากความเป็นสสต้องเอาออกให้ได้เอาไว้ไม่ได้ครับ
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ฟ้องอีกศาลหนึ่งที่ท่านเดชาไม่ได้ฟ้องคืออย่าลืมไปฟ้องศาลไคฟงด้วย พี่ได้มอบให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการไปละเราก็ส่วนพี่เองก็ทำงานในสภากับนอกสภา เพราะว่าช่วงนี้มันก็ประมาณ 7-8 เดือนต้องเตรียมตัวอะไรหลายอย่างด้วยกัน